คนดีทําให้คนอื่นดีได้รู้หมายความว่าคนคนดีทําให้เกิดความดีในสังคมคนอื่นก็ดีไปด้วยความเลวนั้นจะทําให้คนดีเป็นคนเลวก็ยากจะเป็นไปได้แต่ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดีจะ ใ้เราคนที่เป็นคนดีเป็นคนเหลียวยากสำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคนดีประชาชนในประเทศนั้นมีสันติสุขชั่วระยะหนึ่งก็กลับมาแตกแยกกันสำหรับประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ว่ามี